ตอนนี้เราอยู่ที่วัด อินทารามนะ ก็จะข้างหลังวัดก็จะมี ศาลา ประดิษฐาน สมเด็จ
มารยาหมากภู
อ๋อ
เขาได้กับชุดทั้งนั้นมารยาหมากภูมาหมากเอาไว้ไว้พระเจ้าตากตอนย่าก็เอาให้ม้า
อ๋อทูปแดงอยู่นู่นครับ
ให้ม้าถือ เดี๋ยวผมทำให้
เราได้เครื่องสักการะแล้ว เอาเก้าดอกพอ
เอามาทำบัตร
อ่า
บัตรใกล้แล้วก็เลยเดินมา
อ๋อ
เคยมาครั้งหนึ่งตั้งแต่ลูกเรียนหนังสือพี่
ผมก็แวะมาเนี่ยเออเพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งเคยมา
จ้า
โอ้ยในวัดอินทารามนะ
อ๋อวัดอินเคยมีคนบอกให้มาไหว้อยู่คนลูกพี่
อืม ดีนะ
โชคดีโชคดี
ครับ เออ <laughs> เขาจุดไฟตรงไหน นี่ครับตรงนี้ นี่นี่นี่
ขาทูบหักอันนึง
อ่ะตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว
พนมมือเลยจับพระบาทเลยขอพรเลย นั่นแหละขอบารมีพระองค์ท่านให้เรามีบารมีนะจะทำอะไรขอให้สำเร็จนะนั่นแหละนับแต่นี้ต่อไปลูกเอาแต่สิ่งดีๆนะ ขอขอพระองค์ เออ
องค์นี้ก็น่าจะเป็นองค์ที่เก่าแก่มากที่สุดในวัด อินทารามนะ พระเจ้าตาก อืม
ท่านท่านไหนหาย เดี๋ยวร่วง วันเป็นวัน วันก่อนผมก็หายแต่จังหวะคนมันไปเก็บเอาไปให้ที่สอนอบางยี่เรือ
เจดีย์นี้ก็จะเป็นที่ บรรจุพระอัฐิของพระเจ้าตากสินนะ
นี่แหละผมว่าหลังที่สองก็ของพระมเหสีเนี่ย
อ๋อ อ๋อตรงนั้นพระเหสี
ท่านมเหสีเขาได้หลัง
อ๋อ อ๋อ
นี่คือดีชื่อชาติ
เจดีย์อะไรนะฮะ
ชื่อชื่อชาติ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นพระบรรจุ พระบรมอัฐิ ของพระเจ้าตากกับพระมเหสีนะ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเออ สวัสดีครับเดี๋ยวพาเดินชมวัด อินทารามนะ หลังจากไปไหว้ สมเด็จพ่อพระเจ้าตาก มาแล้ว ก็ เป็นวัดเก่าแก่นะสวยงามอยู่ หลังผมจะเป็นมีเจดีย์ แล้วก็มี โบสถ์ โบสถ์เยอะมาก รอบๆ ก็ยังมีความสวยงามมากนะเพื่อนๆ มีโบสถ์ ตรงกลาง โบสถ์ใหญ่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเข้าไปไหว้พระใน ในโบสถ์ได้ไหมเดี๋ยวจะดู บริเวณนี้เป็นวัดแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดโบสถ์ให้ไหว้พระนะ อันนี้ผมมาวัน เดือนพฤษภาหกแปด นะ โอเคครับ